สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลแนนอีกครั้งนะคะ วันนี้แนนจะมานำเสนอนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ Toyota REVO สองจุดสี่ J Cab นะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นสีขาวเดิมๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้านะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้ารถนะคะ ลูกค้า กระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ชมด้านข้างกันบ้างนะคะ แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้สี่เส้นนะคะ สามารถเลือกลายได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ เรามาต่อในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ไฟหลังนะคะ สติกเกอร์ โตโยต้า Hilux Revo นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาต่อในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แถบสามารถเปิดได้ขนาดนี้นะคะ กว้างๆเลยค่ะลูกค้า สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ J Cab คันนี้นะคะ ยังไงสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ มีดูแลฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะคะ ติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม นะคะ ศูนย์ห้าหก ค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดสี่ นะคะ วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ